สวัสดีครับผม IZE Used Car ครับผม วันนี้ผมมีรถดีๆ มานำเสนอ 1 คันนะครับห่างหายจากร้านแล้วไปนานนะครับผมกับรถระดับผู้บริหารระดับหรู อดีตค่าตัวล้านกว่าบาท ปัจจุบันเหลือแค่แสนกว่าบาท คันนี้นะครับ Toyota Camry 2.4Q ออปชั่นจัดเต็มตัวท็อปสุดในรุ่น เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบคันนะครับผม รถโดยรวมนะครับผมสวยงามนะครับประวัติดี สีบรอนซ์ทองเดิมโรงงานหรือสีน้ำตาลนะครับผม เจ้าของเก่านะครับผม ประกอบอาชีพราชการนะครับ นี่นะครับ และที่สำคัญได้ยางมิชลินปลายปี 21 เพิ่งเปลี่ยนได้ไม่นานนะครับ มิชลินนะครับ ดอกหนาใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะครับผม นี่นะครับ Camry นะครับ 2.4Q ออปชั่นท็อปสุดจัดเต็มจากโรงงานนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า แอร์แบ็ก2ใบ ไมค์3สี เปลี่ยนสีได้ ม่านหลังไฟฟ้านะครับผม กว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ผู้บริหาร แต่ราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเรามาเดินดูรอบคันรถนะครับบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำแต่อย่างใดนะครับผม หรือจมน้ำหรือสวมทะเบียนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ภายในนะครับ กว้างขวางนั่งสบายนะครับผม นี่นะฮะตามสไตล์ผู้บริหารนะครับผม ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงาน มีแอร์ด้านหลังเย็นทั่วห้องโดยสาร มีไฟด้านหลังนะครับ นี่นะฮะสว่างชัดนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันนะครับผมนี่นะครับ ด้านหน้ากว้างขวางนั่งสบาย มีแอร์แบ็กนะครับ ทั้งหมด 4 จุดนะครับ ตั้งแต่พวงมาลัยด้านข้างแล้วก็ด้านข้างเบาะคู่หน้านะครับ ผมปลอดภัยแน่นอนนะครับ ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานเป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานด้วยนะครับ ผมนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายนะครับ คันนี้นะครับประหยัดพลังงานด้วยพลังงาน LPG นะครับ แบบหัวฉีดสามารถใช้งานได้ทั้งน้ำมันและ LPG นะครับ มีถัง LPG แบบแคปซูลนะครับ ถังไม่หมดอายุนะครับ มีการต่ออายุถังให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ผมเอาไปใช้กันได้ยาวๆเลยนะครับ ผมนี่นะฮะบอดี้สวยไม่มีชนหนักนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำมันนะครับโตโยต้ากับแก๊สของคู่กันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ แล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับผมนี่นะฮะมีกุญแจรีโมทเดิมจากโรงงานมาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ สตาร์ทที่เดียวติดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องนะครับ คันนี้นะครับไมล์วิ่งมาแล้ว 250,000 กว่ากิโลแท้ๆนะครับผมไม่มีการกอไมล์แต่อย่างใดนะครับ ได้มาสภาพนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องนะครับ เป็นโครงสร้างเดิมสติ๊กเกอร์เดิมทุกอย่างอยู่ครบไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำเลยนะครับผมเครื่องเดินนิ่มเรียบดีนะครับผมมี LPG แบบหัวฉีดมานะครับผมนี่นะฮะขับขี่ทางไกลประหยัดแน่นอนนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเราไปทดลองขับแล้วไปดูออปชั่นภายในตัวรถกันนะครับนี่นะฮะ เข้ามานั่งอยู่ในตัวรถของคันนี้แล้วนะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายนะครับ มีระบบการลื่นไถลนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องแพนไปด้านหลังนะครับ นี่นะครับ มีม่านหลังแบบไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงแบบไฟฟ้านะครับ ผมยังสามารถใช้งานได้ดีนะครับ ผมนี่นะฮะแล้วมาดูในส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านหน้าวิทยุมีมา2ดินมาให้ด้วยนะครับ เป็นจอนะครับ ขนาดประมาณ 10 นิ้วไม่ถึง 10 นะครับ ประมาณ 8 นิ้วนะ 8-9 นิ้วนะฮะมี YouTube นะครับ มี Google Map นะครับ สามารถ entertain ในรถได้นะครับผม แล้วก็ไมค์สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ เป็น 3 สีตามสไตล์ Camry ตามสไตล์รถหรูนะครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ขึ้นลงได้ครบนะครับ นี่นะครับ เป็นระบบแบบออโต้ทั้ง 4 บานนะครับ นี่นะฮะ ตามสไตล์รถหรู แล้วก็ปรับข้างไฟฟ้านะครับผม พับไฟฟ้านะครับผม เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ นี่นะครับ รถขับขี่ดีนะครับผม นี่นะฮะ ต่างจังหวัดขับไกลขับสบายเลยนะครับผมเอาไปนั่งพาคนแก่เที่ยวต่างจังหวัดนะครับ หรือเอาไปขับใช้งานกันนะครับ เดินทางต่างจังหวัดยาวๆนี้นุ่มๆเลยนะครับ เหมือนนั่งอยู่บนปุยนุ่นหลับสบายเลยนะครับทำตามสไตล์รถหรูตามสไตล์ผู้บริหารนะครับผมนี่นะฮะ อดีตนะครับค่าตัวล้านกว่าบาทปัจจุบันเหลือแค่หลักแสนนะครับคันนี้ขายให้แค่แสนกลางๆเท่านั้นนะครับแสนกลางๆเท่านั้นสำหรับ Toyota Camry ตัวท็อปสุดแบบนี้นะครับคุณจ่ายเงินแสนกว่าบาทสิ่งที่คุณจะได้รับนะครับคุณลูกค้าดีกว่าคุณไปซื้อมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับมอเตอร์ไซค์มือสองก็ซื้อได้แค่บางยี่ห้อนะครับผมกันแดดกันฝนก็ไม่ได้นะครับแต่คันนี้กันแดดกันฝนได้นุ่มเงียบนะครับหลับสบายพาคนเฒ่าคนแก่พาคุณพ่อคุณแม่ไปหาหมอไปกินข้าวสบายๆเลยนะครับใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ Toyota Camry อะไหล่ถูกและอึดและทนนะครับผมถึงจะติดแก๊สก็ประหยัดนะครับผมนี่นะครับไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำมันนะครับ คนฉลาดเล่นเท่านั้นนะครับแสนกว่าบาทไปซื้อรถรุ่นอื่นไปซื้อพวกมอเตอร์ไซค์ก็ได้แค่มือ2หรือได้มือ1เป็นบางยี่ห้อเท่านั้นนะครับใครที่หาขับขี่ใช้งานนะครับตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย2กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับผมแล้วแต่ตามตกลงนะครับค่าส่งนะฮะกรุงเทพปริมณฑลส่งให้ฟรีนะครับมีหน้าร้านชัดเจนมีเครดิตชัดเจนนะครับดูรูปดูวิดีโอรีวิวได้นะครับ เรารายงานตามตรงไม่มีหมกเม็ดนะครับถ้าเสียงไมค์ไม่ชัดเจนไม่เป็นไรนะครับวิดีโอคอลดูกันสดๆได้นะครับต้องขออภัยด้วยขณะนี้ใช้ไมค์แล้วแต่มันเป็นคลื่น 2.4 เป็น Wi-Fi มีรบกวนบ้างนะครับใครอยากเห็นชัดๆนะครับไปเปิดในจอทีวี100 นิ้วไม่มีแตกนะครับแม้แต่สะเก็ดหินคุณก็เห็นนะครับปรึกษาเพื่อนปรึกษาพ่อปรึกษาแม่พาช่างมาดูได้นะครับมาทดลองขับจนกว่าจะพอใจไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับผมสนใจโทร 0814952929 08149529 แล้วคุณจะติดใจกับ Toyota Camry 2.4Q ตัวท็อปสุดครับผมขอบคุณครับ